สวัสดีค่ะ ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดจะให้นึกถึงผลไม้ประจำฤดูกาลนี้เนี่ย หลายๆ คนก็คงจะนึกถึงทุเรียนใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่ามองไปทางไหนนะคะ ก็มีคนขายทุเรียนเต็มไปหมดเลยค่ะ ขนาดแก้วเองนะคะ แก้วก็ยังอดใจไม่ไหวที่จะซื้อมาเลยนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยจะให้กินไปเหมือนผลไม้ธรรมดานะคะ ก็อาจจะเบื่อแล้วนะคะ วันนี้แก้วก็เลยมีสูตรขนมที่ทั้งทำง่าย แล้วก็ไม่ต้องใช้เตาอบค่ะมาฝากทุกคนกัน นั่นก็คือเมนูชีสเค้กทุเรียนนั่นเองค่ะจะมีส่วนผสมแล้วก็วิธีทำเป็นยังไงกันบ้าง ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำในส่วนของฐานชีสเค้กกันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากการบดแครกเกอร์ค่ะ วันนี้นะคะ แก้วก็จะเลือกใช้ตัว food chopper นะคะ เป็นตัวช่วยบดค่ะ ก็จะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองค่ะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ตัวแครกเกอร์ที่บดแล้วนะคะ เขาก็จะมีความละเอียดประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำการใส่เนยละลายลงไปนะคะ อันนี้ที่แก้วใช้ก็จะเป็นในส่วนของเนยเค็มนะคะ เสร็จแล้วก็เพิ่มความหวานนะคะ ด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดฝานะคะ แล้วก็ปั่นส่วนผสมให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำการกรุตัวแครกเกอร์ค่ะ ลงในพิมพ์ทำขนมนะคะ ซึ่งพิมพ์ที่แก้วเลือกใช้วันนี้ค่ะ ก็จะเป็นพิมพ์ขนาด เก้า นิ้วแบบถอดก้นได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเทแครกเกอร์ลงไปนะคะ แล้วก็ใช้ตัวพายซิลิโคนค่ะ กดฐานให้เรียบเสมอกันค่ะ จากนั้นเราจะนำไปแช่ตู้เย็นพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของชีสเค้กกันต่อเลยนะคะ โดยชีสเค้กที่แก้วทำวันนี้ค่ะ ก็จะมีการใส่เนื้อทุเรียนลงไปผสมด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะที่แก้วเลือกใช้ค่ะ ก็จะเป็นทุเรียนหมอนทองเนื้อนิ่มค่ะ เดี๋ยวแก้วนะคะจะใส่เนื้อทุเรียนค่ะลงในกระบอกปั่นนะคะ แล้วก็ตามด้วยวิปปิ้งครีมนะคะ เดี๋ยวเราจะปั่นส่วนผสมให้เนียนละเอียดนะคะ ด้วย hand blender ค่ะ หลังจากที่ปั่นเสร็จแล้วนะคะ เนื้อครีมทุเรียนที่ได้ค่ะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนสำคัญที่จะทำให้ชีสเค้กของเราเซ็ตตัวนะคะ นั่นก็คือเจลาตินนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาบูมเจลาตินกันเลยนะคะ โดยเราจะทำการเตรียมน้ำเย็นไว้ค่ะ แล้วก็ผงเจลาตินนะคะ จากนั้นเราจะเทเจลาตินค่ะโรยลงไปให้หมดได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะทิ้งเขาไว้สักพักนะคะ จะเห็นว่าเจลาตินนะคะ จะค่อยๆดูดน้ำแล้วก็พองตัวขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเอาส่วนนี้ค่ะ ไปเข้าไมโครเวฟ ยี่สิบ วินาที แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาตีครีมชีสกันต่อเลยนะคะ โดยก่อนที่จะตีเนี่ยแก้วก็แนะนำนะคะ ให้เอาตัวครีมชีสค่ะออกมาจากตู้เย็นนะคะ แล้วก็มาพักไว้ในอุณหภูมิห้องก่อนค่ะ เพราะว่าจะทำให้ตัวครีมชีสนะคะ นิ่มแล้วก็ตีได้ง่ายขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องตีไข่ไฟฟ้าความเร็ว speed ต่ำนะคะ ตีตัวครีมชีสให้อ่อนตัวลงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มัสคาโปนชีสลงไปนะคะ แล้วตีต่อให้เข้ากันค่ะ เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะคะ แล้วตีต่อให้เข้ากันค่ะ ต่อมานะคะก็ใส่ครีมทุเรียนค่ะที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ แล้วก็ตีต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราพักส่วนผสมนี้ไว้นะคะ แล้วก็ไปตีวิปครีมกันค่ะ โดยในการตีวิปครีมนะคะ เราก็จะใช้ความเร็ว speed ต่ำเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะตีวิปครีมนะคะ ให้ตั้งยอดอ่อนประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่เจลาตินที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ เดี๋ยวเรานำวิปครีมที่ตีแล้วนะคะ มาตะล่อมให้เข้ากันนะคะ เราก็จะค่อยๆแบ่งใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใช้พายซิลิโคนค่ะ ค่อยๆตะล่อมให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้นะคะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ พอถึงขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะเทส่วนผสมนี้ค่ะ ลงในพิมพ์แครกเกอร์ที่เราแช่เย็นไว้ลงไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเกลี่ยให้ส่วนผสมนะคะเสมอกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็นำไปแช่ตู้เย็นอย่างน้อย สี่ ชั่วโมง หรือใครจะแช่ข้ามคืนก็ได้ค่ะ ตอนนี้ก็ครบ สี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ ขนมเซ็ตตัวดีแล้ว เดี๋ยวเรามาเอาขนมออกจากพิมพ์กันเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าการใช้พิมพ์แบบถอดก้นเนี่ยจะทำให้ขนมนะคะ ถอดออกจากพิมพ์ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่เสียรูปทรงด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะกับเมนูชีสเค้กทุเรียนนะคะ เห็นไหมคะว่าทำง่ายมากๆ ไม่ต้องใช้เตาอบเลยนะคะ และแก้วรับรองค่ะว่าสูตรนี้นะคะ จะต้องถูกใจสายทุเรียน lover แน่นอนค่ะ ลองชิมกันเลยนะคะ อืม รสชาตินะคะละมุนลิ้นแล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ อย่าลืมไปลองทำตามกันนะคะ